สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวข้นคนข่าวกับผมอติชาติวงศ์วุฒิวัฒน์ครับ
ลินสิงหพุทธางกูลค่ะทักทายคุณผู้ชมนะคะที่รับฟังเสียงตามสาย FM 96 ด้วยค่ะ
ครับช่วงนี้การเมืองนะครับก็จะเห็นความเคลื่อนไหวของอย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นมาต่อเนื่องละ
ค่ะ
กระแสต้องบอกว่าจะเป็นยังไงคือ หมายตอนแรกบอกว่ากระแสฟื้นนะฮะแต่ถ้าเกิดไปดูไล่เรียงกันมาแล้วเนี่ยยังอาจจะเรียกว่าดีแล้วที่ต้องการหรือยังแล้วตอนนี้ยังมีประเด็นอื่นแทรกเข้ามาอีกเกิดอะไรขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็มีคนบอกว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่าอยากจะเขย่าผู้บริหารพรรคชุดนี้ไหมโอ้โห
ถามว่าเขย่าเก้าอี้อย่างเช่นเก้าอี้คุณจุรินทร์อย่างเงี้ยนะคะก็ต้องไปย้อนดูเพราะว่าเหมือนเขาก็มีแผลเก่ามีศึกในอยู่เหมือนกัน
ครับกับอีกท่านหนึ่งคือพลังประชารัฐคือตอนนี้พลังประชารัฐถ้านับตั้งแต่ตอนที่ขับสสใช่ไหมฮะแล้วก็ไปตั้งพรรคใหม่กันนั่นก็10กว่าเกือบ20 แล้วก็ยังมีไปพรรคอื่นอีกนะ
ค่ะ ใช่
ภูมิใจไทยนี่ล่ำล่ำไม่ใช่ล่ำล่ำอ่ะออกอีกแล้ว
ประกาศแล้วแถลงแล้ว ต้องรอติดตาม
เกิดอะไรขึ้นกับสองพรรคนี้นะครับต้องบอกว่าเมื่อกี้นึกประเดประดังกันเข้ามา
ค่ะ เยอะเหลือเกิน
หลายเรื่องเหลือเกิน
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปค่อยๆดูกัน
ใช่ค่ะ
ว่าที่บอกว่า <coughs> โดนกันเยอะๆเนี่ยโดนอะไรบ้างแล้วที่เขาเรียกร้องกันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนกับสิ่งที่เรียกว่าความรับผิดชอบทางการเมือง
ประหนึ่งว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดทั้งสองพรรคนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ลงลึกสองพรรคเลยเอาแบบละเอียดละเอียดเลยนะย้อนไปถึงอดีตเลยนะคะแผลเก่ามีอยู่ที่ไหนเดี๋ยวขุดมาให้หมดเลย
ฮะ ฮะ มาเริ่มกัน
ค่ะ
เอาประชาธิปัตย์ก่อนละกัน
ได้
เพราะว่าอันนี้ต้องบอกว่าโดนค่อนข้างเยอะทีเดียวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือทีนี้เริ่มจากนี่คุณปรินเนี่ยนะคือคุณปรินเนี่ยถามว่าตอนหน้าก็มีการถามว่ากระทบไหมกับพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
คือยังไงฮะคุณปรินนี่คือไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองนะ
ไม่มี
หลายคนไปบอกเอ๊ะเป็นอะไรนะนักการเมืองเป็นสสต้องแสดงความรับผิดชอบ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะคือคุณปรินไม่ได้เป็นสสนะครับแต่ถามว่ามีตำแหน่งในพรรคไหมมีเป็นรองหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับแล้วก็กิจกรรมการเมืองก็มีก็จะดูเรื่องของเศรษฐกิจเป็นทีมเศรษฐกิจทันสมัยของพรรคประชาธิปัตย์นี่ไงเขาถึงบอกว่าคีย์แมน
ใช่ค่ะ
อุดมการณ์ทันสมัยคือคำว่าอุดมการณ์ก็คือตรงไปตรงมาซื่อตรงซื่อสัตย์อะไรของพรรคประชาธิปัตย์นี่แหละส่วนทันสมัยคือเข้ากับยุคเข้ากับสมัยไม่ใช่ว่าเก่าแล้วแก่อย่างเดียวแล้วพอตรงทันสมัยนี่แหละคือยังเป็นอะไรนะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจทันสมัยเลย
ถ้าคำว่าทันสมัยเนี่ยตัวของคุณปรินนะคะคุณผู้ชมคือคนที่โชว์คือ keyword เหมือนแมสคอตของคำว่าทันสมัยในพรรคนี้เลยแหละรุ่นใหม่ที่เบอร์ใหญ่ที่สุดณตอนนี้ในประชาธิปัตย์ก่อนที่จะลาออกนะ
ฮะ ฮะ
นั่นแหละ
จริงๆมี เด็กกว่าเนี่ยมีไหมมีแต่ออกไปแล้ว
ค่ะ
เป็นยุคใหม่ที่ตอนนั้นโอ้โหก็เป็นกลุ่มใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะมีห้องลงห้องไลน์ก็คือเรียกว่า ออกบ้างย้ายบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูที่เรียกว่าถ้ายังไม่ใช่ยุคเก่าๆอยู่มาเป็น10 ปีเนี่ยคุณปรินเพิ่งเข้ามาเมื่อปี62ที่เล่นการเมืองก็เข้าพรรคประชาธิปัตย์ก็เรียกว่าเป็นรุ่นใหม่เบอร์ใหญ่สุดคืออาจจะมีคนอื่นบ้างแต่ก็บทบาทอาจจะเห็นไม่มากเท่าคุณปรินนะฮะ
ก็ตำแหน่งในพรรคเขาเยอะจริงๆก่อนหน้านี้นะคะตัวของคุณปรินเองยังเป็นลูกชายของบุคลากรที่มีความสามารถระดับโลกด้วย
ครับ ฮะ ก็บริหารองค์กรระดับนานาชาตินะส่วนทางพรรคเอง
ค่ะ
เขาก็เคยพูดกันบอกว่า พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยพรรคเลือกคน แล้วประชาชนเลือกพรรค คือพูดง่ายว่าเขาก็สรรหาบุคลากรมาถ้าเกิดประชาชนคิดว่าบุคลากรดีมีคุณภาพก็เลือกพรรคเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าคุณเลือกคนมาเอ๊ะคุณจะบอกว่า ไม่เกี่ยวไม่รู้ไม่เห็นอย่างเงี้ย มันอาจจะยากหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ เนาะ
นะฮะ คือด้วยวิธีคิดแหละคือพรรคเลือกคนมาให้ก็เหมือนช้อปปิ้งอ่ะเขาบอกว่าเลือกของดีๆมาให้แล้ว ถ้าเกิดคิดว่าดีจริงประชาชนก็เลือกพรรค
แปลว่าพรรคเนี่ยสรรหาคนที่ดีที่สุดที่เหมาะกับพรรคที่สุด
ที่เหมาะแล้ว
เข้ามาแล้วแล้วรวมพลคนที่ work ที่สุดที่จะไปบริหารประเทศคนก็มาเลือกเรา
ก็เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องตั้งคำถามคือมีคนตั้งคำถามแหละเดี๋ยวคุณอาจจะไปตรงนี้แต่เดี๋ยวต้องมีดูว่าเอ๊ะแล้วสิ่งที่พรรคต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
ทางกฎหมายมันมีไหมหรือถ้าไม่กฎหมายในทางสังคมในทางการเมืองเนี่ยพรรคควรจะต้องออก action มากกว่านี้หรือเปล่า
นั่นนะสิคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะค่อยๆไล่เรียงไปเพราะว่าจะมีบทสัมภาษณ์ของนักวิชาการที่วิเคราะห์เรื่องนี้ด้วยนะคะมาสู่กระแสเรียกร้องหลายวันผ่านไปกระแสเรียกร้องส่งตรงมาถึงตัวพรรคประชาธิปัตย์
ฮะ ฮะ
หนึ่งเลยส่งตรงไปถึงกรรมการบริหารพรรคค่ะคุณผู้ชมบอกว่ากรรมการบริหารเนี่ยต้องรับผิดชอบมากกว่าที่เป็นอยู่นะ
นี่ไง คือตรงนี้ มันไม่ได้มี1 2 3 4ให้ว่าแค่ไหนจะพอ แต่รู้ว่าสุดทางนะมีคนถาม
นี่ ลาออกได้ไหม
เนี่ยคือถ้าอย่างนี้มันก็คือสุดทางเลย นะฮะแต่จะไปถึงตรงนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงนะอันนี้ว่าตั้งคำถามก่อน
มันจะมากไปไหมหรือว่ายังไงนะคะเรียกร้องไปถึงทั้งพรรคเลย
ฮะ
ทั้งพรรคประชาธิปัตย์เรียกร้องว่าให้มีการตรวจสอบจริยธรรม
ฮะ
คนทั้งหมดเลยนะคะ เรียกร้องไปถึงจุดนั้นและเรียกร้องไปถึงผู้บริหาร ให้ออกมาขอโทษประชาชนได้ไหม
เนี่ยฮะคือ แหมต้องบอกว่าคำว่ารับผิดชอบมากกว่านี้ ไม่รู้ว่าขั้นอยู่ตรงไหนไง
ค่ะไม่รู้
ที่คนส่วนใหญ่หรือว่าคนบางกลุ่มที่ออกมาเรียกร้องเนี่ยจะพอใจ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าสุดทางแน่ๆเลยก็คือผู้บริหารลาออกแต่ถึงจุดนั้นน่ะก็เลยมีคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะ
โห
จะเรียกร้องกันไปถึงขนาดนี้เนี่ยมันจะเป็นการเมืองที่เขย่าเก้าอี้ผู้บริหารพรรคหรือเปล่า
นั่นน่ะสิคะโอ้โหการเรียกร้องเนี่ยคุณผู้ชมมีหลายส่วนค่ะคุณผู้ชมอย่างตรงนี้เนี่ยก็อย่างคุณศรีสุวรรณ คุณศรีสุวรรณไปยื่นกกต.เลยนะ
โอ้โห ฮะ
เนี่ยบอกว่าขอให้พรรคประชาธิปัตย์ขับผู้ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมตามข้อบังคับของพรรค
ครับ
ขับได้ไหมแล้วก็บอกว่าถ้าสมมติกรรมการบริหารพรรคไม่ทำอะไรเลยเลขากกต.ที่เขายื่นไปเนี่ยก็อาจจะสั่งให้พ้นจากตำแหน่งก็ได้นะ
คือทั้งคณะด้วยนะใช้คำว่าทั้งคณะด้วยนะ
ทั้งคณะเลย ใช่
คือหมดเลยนะ
ค่ะแล้วถ้าผิดนี้ก็ห้ามกลับมาดำรงตำแหน่งในพรรคอีกคืออย่างน้อยคือ20 ปีอ่ะ
ครับก็โอ้โห คืออันนี้เรื่องใหญ่เลยล่ะ
ค่ะ
ถ้าบอกว่าตามที่คุณศรีสุวรรณกล่าวอ้างนะไปต้องไปทั้งคณะแล้ว20 ปีกลับมานั่งตำแหน่งไม่ได้อะ
เขาพูดแรงมากนะที่เขาไปยื่นมานะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณศรีสุวรรณค่ะ
ครับ
การที่พรรคประชาธิปัตย์มีข้อ บังคับพรรคในเรื่องเหล่านี้โดยเฉพาะมีหมวดที่ว่าด้วยเรื่องจริยธรรมนะครับ การกระทำใดๆที่อาจจะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียชื่อเสียงของพรรคนะครับจึงเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารพรรคที่จะต้องรีบดำเนินการแต่พรรคประชาธิปัตย์กลับเพิกเฉยหากไม่ดำเนินการเลขาธิการกกต.สามารถที่จะเสนอเรื่องไปยังคณะกรรมการกกต.เพื่อขอให้นะครับเพิกถอนหรือสั่งให้คณะกรรมการบริหารพรรคดังกล่าวเนี่ยพ้นจาก หน้าที่พ้นจากตำแหน่งไปและห้ามกลับมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองอีกเป็นระยะเวลา 20 ปีครับ
20 ปีเลยนะ
โอ้ ก็คือหมดอนาคตการเมืองกันเลยอ่ะ กว่าจะเป็นผู้บริหารพรรคก็เท่าไหร่ล่ะ50 60ถ้าเกิดบวกไป20เนี่ยก็70
ใช่ค่ะ
80แล้วอะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่นี่คุณศรีสุวรรณบอกว่าต้อง